11บอทสวดมังคาราสุตตังอเสวนาจะพารานังปันธิตานันจเสวนาปูชาจะปูชนียนานังเอตมังคารมุตตะมังปฏิรูประเทศะวาโสจะบุเพสะกะตะปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิทิจะเอตมังคารมุตตะมังพาหุสันจาสิปัญจวินายโย จะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคารามุตตมังมาตาปิอูปทานนางปุตตาทารัสสังฆโหอนาคุราจกรรม,มันตาเอตมังคารามุตตมังทานันจะธรรมาจาริยาจะยาตาการันจสังฆโห อนะวชานิกรรมานิเอตัมมังคารมุตตมังอารติเวทีปาตามชาปานาสัญญโมอปะมาโทสาธรรมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารวจนะวาโตจสันทุทีจักกัอันยุตาการเณธรรมะสวนังเอตัมมังคารมุตตมังขันธิจะสมวจัสรตาสมานานันจัทสนังการเณธรรมะสากัญชา เอตัมมังคารมุตตมังตะโปจะพรหมาสาริยนจะอริยสัจนะทัศนังนิพานสัชคิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธะโรกฐธรรมหิจิตตังยสนะกัมปติอโศกังวิชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานะสัพพันธมาปราชิตาสัพพันธสุทิงคันสันติตันเตสังคารมุตตมันเต คารามุตตมันติสิบสองบทสวร,รัตนปริศยังกินชีวิตตังอิทะวาหุรังวาสักเเคสุวาอย่างรัตนางัปณิตังนาโนสมังอธิตถาคะเตนะอิธรรมปิพุทธะรัตนางัปณิตังเอเดนะสัจเจนะสุวธีโหตุขะยังวิราคางาังอมตังัปณิตังยาชัฉชคาสักกายามุนีสมาหิโต นะเตนะธรรมเมนะสมาธิกิจิอิธรรมปีธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสจเจนะสุวะทิโหตูยมพุทธาเศษโธปริวันนะยิงสุจิงสมาธิมานันตาริกันยะมาหุสมาธินาเตนะสมุนะวิชาิอิธรรมปีธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสจเจนะสุวะทิโหตุเยบุคราอัตตะสตังปะสัตถา จัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทะขิเนยญาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภารานิอิธรรมปีสังเครตานางปณิตังเอเตชชนะสัจวเชนะสวติโหตูเยสุปยุตามนุษาทัพเหนะนิกามิโนโคตมะสาสานัมิเตปฏิปัต,ต,ปต,ตาอมตังวิคันหะ รัทธามุทานิพุติงพุชมานาอีทมปีสังเครัตนังบณิตังเอเดนะสัจเจนะสุวเทโหตุเคนางปรางุรานังนาวังนัติสัมภวางังวิรันตะจิตตะวิรันตะจิตตายติกายติเกภาวิสมิงเตขีนะพีชาวิรุหะวิรุณหิชันทานิพันธิทีรา ยะา,ายัมปะทีโปอิทัมปิสังเคระจนังปณิตังเอเดนะสัเจนะสุวติโอตูสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวัส์อัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจะยังอิตราปรชาอัตตาทันตันสะโปสัสสะนิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพโณนะมาโรสหพรหม,มุนา ชีตังอปาชิตังกายราตถารูปัสสะชันตุโนสิบห้าบุตสเกสปุตสูตรภาสิตามิทังเตนะภาควตาชานตาปัส,สตาอารหัตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอทะตุมเหมาอนุสเวนณมาปรมมะปะรายมาอติกิรายมาปติกะ สัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานายคะเหนะมาอาการะปาริวิตกเกนามาทิฏฐิชนิทิฏฐินิชานกขันติยามาปัปพระรูประเตปัปพระประรูปรตายะมาสมาโนโนคารูยะธาตุมี เหอัตตาเนวะชาเนยยะทะอิเมธมาอากุสราอิเมธมาสาวะชาอิเมธมาวินยูพระราหิตาอิเมธมาสมันตาสมาจินนาอหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐะตุมเมเหปะชาเฮยยะทะยะถาตุมเหอัตตนา อัตนาวะชาเนยทาอิเมธรรมากุสลาอิเมธรรมาอナวชัยอิเมธรรมาวินโยประสันธาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายาสุภายาสังวัตตันติอัตถตุเมเหอุป,ปสัมปชัยปัจชวิหราญาทาปีทาตี สิบห้าบทสวดอุป,ปะเนยยสูรอุป,ปนิยัตอุป,ปนิยติชีวิตามมัมปะมายงุงเชโรป,ปนิตัสะนะสันติตานาะเอตังพยังมาราเนเปคามานโนปุญญานิกะเยราถะสุขาวหานิอุป,ปนิยติชีวะชีวิตามมป,ปมายังเชโรป,ปนิ ตัสสะนาะสันติตานาเอตังพยังมรารเนเขเปคามโนโรกามิสังปชาเหสันติเปโขโยทากาเนยสังมาสังยโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปสัตสะสุขายะโหติยังชีวามาโน ากาโรติปุญยังธรรมโมหาเวรคติธรรมมะจาริงสุธรรมโมสุจินโนสุภมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนณทุกขติงคาชติธรรมมะจารีสพะสังคาราอานิจจติยะถาปัญญายาปสติอัตนะนิพิน ทาติทุกเขเอสมะมโพวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขานิครุข,ขาติยะาปัญญายปัสสติอัฏฐนิมพิทติทุกเขอสะมโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยะถาปัญญายปัสติอัฏฐปัอัฏานิพินทาติทุกเขเอสมะมโควิสุทธิาธาาตาตยาย สิบหกบทสวดอาณนะปันธนะสิบหกบทสวดอะปันนากาชาโดอะปันนาการานเมเกทุทิตังทุติยังอาคูตักติกาเอตทธัญญาเยะเมทาวีตังคะคันเหยยะอะปันนากังพาหุงเวสานาังยันติบ,บัพระตานิวานานิจะอารามรุค,ค่ะ เจตายานิมนุษสาภะยะตัดชิตาเนตังโขสาราังเขมังเนตังสารณามุตตะมังเนตังสารณามะคัมมะสัพพะทุขาปะมุสติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสารังคโตจัตตาริอาริยาัจจานิสัมมัตปัญญาสัมมัตปัญญายาปัสติ ทุกขงังทุกขาสมุติปาทางทุกขาสะจ,จะอติกามังอาเรียนจะอัดทางขีกลางทุกขูปะสมาภามินางเอตังโขสารานางเขมังเอตังสารนมุตตมังเอตังสารนามาคัมมะสัพพะทุกขาปโมสตี สิบทสวดพัทเทการัตตคาถาอธิตังนานาวาคาเมยะนับปติกังะนับปติกังเขาอาณาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตมัมปะหีนันตังอัปปันตัญจะ อาณาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันรับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัตจุนปันนันจะโยธรรมติตถะตถะวิปัสสติอสังเฮรังอสังกุตตังอสังกุปปังตังวิทามะนุภะโรหเย กบคุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงันไม่คลอนแคลนในท,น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 ,ลนทำนั้นนนั้ได้บุคคลนั้นพึงเจริญทำนั้นในเนืองให้ปลุกโลงเถิดอาเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามารณนังสุเวเพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเล่าสรุ้ความตายในวันพุ่งนาโหนาหีโนสังฆรันเตนะมาหาเสเนนะมาัสนาเพราะว่าความผัดเพลนกับมุชุรา ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหะวิหาริมาตาปิงอโหรัตถมะตันทิตังตังเวพัเทกะรัตโตติสันโตอาจิคาตาคาเตมุนีติพรามุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่ยางนี้มีความเพียรไม่เกิดครั้นทางกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีลาทีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แล สิบแปดบทสวดพินนะหะปัญเจวเคณะปะคณะปาทะชราธรรมโมมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาสรุพ้ลความแก่ไปไม่ได้พญาธิตัมโมมหิพญาทิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาสรงพ้ลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณังมารณะธรรมโมมหิมหามารณังนาตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราสารเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดผ้าจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสโกมหิกรรมะทายโยกรรมะทายาโทกรรมะโนนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกำมมังกะริสามิกันลายานาวาปาปากังวาตัสะทา,า,ายาทายาทาภาวิสมิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือบินบาปรอจะเป็นทายาทหรือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจะ เวขีดตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทินสิ 19. บเก้าบทสวดเทวตาอุญยาโยชนะคาถาบทสรงเทวดา ทุกขปัต,ตาจนีทุขาพยาปัต,ตาจนิพยาโสกปัต,ตาจนีโสกาโหตุสับเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมภตังสับเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัตท,ทายศสีลัง รักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาโหตุขัาฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปันธิตานะคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูเปคาเรโพธิคาเรตหิงตหิงตาธรรมมาทานนะภาวันตุปูชิตาโสดถิงกาโรเทนะวิหารามันทเรเทราจะมัชานาะวากาจะพิกคเวพิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปะ สก,กาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปานะโพตาสุขิตาพาวันตุเตชาราผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทะชาตาอะทะโวปปาติกาิญญานิกังธรรมาวรังปฏิจะเตสัเพปิทุกันจะกการนตุตสุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธรมโมธรมมัทธาจะปุคาราสังคโคโหตุสมโควะอัตไายะจหิตายะจะามเหรขันตุสัทธรมโมสัมเพปิธรรมะจอริโนโุทิงสัมปาปุเนยมะธรรมเมอริยปะเวทิเต ยีบทอ็ดวสวดสภปันธิตานะคาถาปุญญาปุญญสิธานิกะตัสสะขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณยานันยานิกะตานิเมจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เตสันจะพาคิโนโหตุแลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วสันตานันตาปะปา นันนนันตาปะนันตาปะมานากาเยปิยาคุณะวันตาจะคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณไมยหังมาตาปิตาทโย มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิฏฐาเมจะปะยะทิฐาวาที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอันเยมัชันตะเวริโนและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาชินทันติโลกาสิงและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเตภุมิมาจตุโยนิกาเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี ปาจเจกะจะตุโวการามีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่สังสารันตาภาวะพเวท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ยาตังเยปัติตานำเมสัตเหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเยจิมังนับปะชานันเต ก็สัตว์เ่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เตวาเตสังนิเวทยยงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมายาทินานะปุญญานังเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายอนุโมทนาเหตุตุนาที่ข้าพรเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสทาโหตุ ขอสัตว์ทั้งปวงจงอยามีเวรอาเวลาสุข,ขะชีวิโนจงเป็นสุขเสมอเถิดเขมาปัดทันจับปันโปนาตุและจงถึงทางอันกเกษมเธินเตสาสาทิชะชังสิชะชะตังสุภาขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเธิน ด้วยอน,น,นุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสวดพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้านางเกศราเิริงการครอบครัวเิริงการครอบครัวเพิ่มกสิกรครอบครัวสิทธิสารกิจและครอบครัวสารกิจขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเสริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัทยายมนต์และพรม,มเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกลิ่งภัยพิรุโดยโมโรลน,นที่สมเด็จพญาณาสังวรวัดบวรเวทียารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ้งสร้างขึ้นท,ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอทรงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร Four ็จศ <AND> well. <speaking> <speaking>, um, ักดิสิทธิ์ทุกประการเทินสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายกจารสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงสำเร็จถึง ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะโตประศักดิ์มานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสาร,รสมบัติบริเวณสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเจริญปัญญายาณเกิดปัญญายาณ และเสริญด้วยสตุรพิชพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขาภาระเทินขออนโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุ